สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ jk มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Nissan tiida นะคะ คันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบ ค่ะ รูปโฉมสวยๆนะคะ สีขาวมุกตรงตามเล่มเลยค่ะทุกท่าน รถปี สองพันสิบ สีเคยทำมานะคะ หนึ่งรอบเกรดเดียวกับโรงงานเลยทีเดียวค่ะ เครื่องน้ำมันเดิมนะคะ ไม่เคยโมค่ะ จูนระบบหัวฉีดมาให้ด้วยนะคะ เลขไป สองแสน กว่าโลค่ะ จะยกเกียร์ลูกใหม่ให้ด้วยนะคะ ก็ซื้อไปใช้งานกันยาวๆเลย สนใจคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือต้องการเข้าไปดูตัวจริงนะคะ รถอยู่ที่บางนา กมสิบแปด นะคะ รถมีเล่มค่ะทุกท่านไม่เคยชนหนักนะคะ เจ้าของดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี ภายนอกก็ดูดีภายในก็สวยสะอาดนะคะ คันนี้มาในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Nissan tiida นะคะ รถปี สองพันสิบ ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดสนใจยังไงติดต่อคุยเจรจากับผู้ขายโดยตรง และเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ